สวัสดีทุกคนด้วย ตอนนี้สี่โมงครึ่ง เราอยู่ที่ ABAC บางนา จริงๆเรียกบางนาไม่น่าได้ ต้องเรียกบางบ่อ <laughs> มันไกลจากบางนาซะเหลือเกิน ก็ ตอนนี้ ซื้อรถเก๋งไปแล้วนะครับ ไม่มีแล้วนะ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ แต่ว่า ก็ยังใช้มอเตอร์ไซค์อยู่นะครับ เนื่องจาก มันสะดวกรวดเร็ว ประหยัดน้ำมัน อะไรประมาณนี้ ไอ้เรื่องน้ำมันนี่ไม่เท่าไหร่หรอก แต่เรื่องเวลาสำหรับผมเนี่ย <laughs> มันมีค่าไง เวลาเป็นสิ่งที่ถ้าเสียไปแล้วไม่สามารถซื้อกลับมาได้ เราก็เลยต้องใช้มอเตอร์ไซค์ต่อไปนะฮะ เว้นแต่ว่า เว้นแต่ว่าบางงาน ที่ว่า ต้องไปไกลจริงๆ อาจจะต้องใช้รถเก๋ง เพราะว่า ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ไม่อยู่แล้ว แต่รถเก๋งมันก็มีดี มันขึ้นทางด่วนได้ แอร์เย็นสบายอะไรอย่างเงี้ย อ้าว เมื่อกี้เขาอยู่เลนนู้นไม่ใช่เหรอ <laughs> แต่รถเก๋งเนี่ยเวลา เจอสถานการณ์แบบเนี้ย รถติดเนี่ย มันจะถึงบ้านช้านะครับเนี่ย กว่าจะออกจาก มหาลัยได้นี่ ไม่หิวกันมาดีเหรอครับ <laughs> นี่มอเตอร์ไซค์เราก็ไปเรื่อยๆแบบนี้เลย เราก็ไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยนะฮะ พี่อย่าเบียดผมสิ ถ้าพี่เบียดผมก็ไปไม่ได้ ไปไหม ไม่ไปขออนุญาต นี่แถวนี้เร็วมากไม่ได้ บัณฑิตเยอะ <laughs> นี่ถ้าเราใช้มอเตอร์ไซค์เราก็สามารถที่จะ แอบย้อนสอนขึ้นไปได้ <laughs> เนื่องจากวันนี้ เอามันไม่ได้ย้อนนี่หว่า <laughs> มันเป็นทางที่จะเลี้ยวขวาพอดี แต่ว่าเราไม่เลี้ยวนะครับ เราแอบลักไก่ตรงนี้ เลี้ยวซ้ายเลย โอ้โห ตรงนี้ค่อนข้างลำบากนะฮะ เพราะเนื่องจากเป็นทางที่เราไม่เห็นว่าจะมีรถมาหรือไม่มี โอ้โห โล่งนะฮะ สุดยอด ซึ่งเราจะลักไก่ยาวๆไปเลยนะฮะ แต่ยาวไปก็ไม่ไหวนะฮะ มันเริ่มมีกลวยแล้ว ยาวไปก็ไม่ไหวนะ เดี๋ยวรอก่อน ตรงนี้แหละ อันตรายนะ เผื่อแบบมีคนข้ามถนนมานี่ผมซวยเลย มันมองไม่ค่อยเห็นด้วย ลงแล้วนะครับ ไม่มีคนเข้า เราก็ไป เนี่ยครับ ถ้าเกิดเอารถเก๋งมานี่ เรียบร้อยเลย แค่ออกมหาลัยเนี่ย ก็เป็นชาติแล้วนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าครึ่งชั่วโมงจะได้ออกหรือเปล่า แต่มอเตอร์ไซค์นี่คือไหลไปเลยนะ อาจจะต้องใช้ฝีมือนิดนึงอ่ะ ลืมบอกเลยว่าผมซื้อรถรุ่นอะไรมา ผมซื้อ Suzuki Swift นะฮะ ตอนนี้ยังไม่มีภาพให้ดูเพราะว่ารถที่ซื้อมายังไม่ได้ถ่ายรูปไม่ได้อะไรเลย จอดเอาไว้อยู่ที่คอนโดนะครับ ที่เลือกซื้อรุ่นนี้เพราะว่ามันสั้นนะฮะ เนื่องจากว่ามันสั้น พอมันสั้นเนี่ย ผมคิดว่าแฟนผมก็น่าจะขับง่ายขึ้นด้วยอ่ะ เผื่อไว้ให้แฟนขับด้วยนะ เออ เราจะได้ให้มี เอ่อ มีรถครอบครัว <laughs> เผื่อพาแมวที่บ้านไปเที่ยวด้วยนะครับ ก็ซื้อรถอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันเอาไว้ใช้สักคันหนึ่ง โดยรวมผมชอบมากเลย ผมซื้อตัวท็อปมาเลยนะครับ จี แอล เอ็กซ์ เนื่องจากผมชั่งน้ำหนักดูแล้วว่ามันห่างกันประมาณ เอ่อ ประมาณแสนหนึ่ง แต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมาเนี่ย ค่อนข้างคุ้มนะ แค่กุญแจ keyless นี่ก็คุ้มแล้ว ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ อย่างเงี้ย โอ้โห สุดยอดไปเลย ล้อแม็กอย่างเงี้ย คือมันแทบจะไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้วนะครับ สำหรับผมคือ คือโอเคแล้วอะยังมีพวกระบบหยิบย่อยภายในอีกด้วยนะฮะ พวกแบบว่ามีไมโครโฟนในรถอะไรอย่างเงี้ย เผื่อต่อรับสายพวงมาลัย multi multifunction ที่เอาไว้สามารถกดรับสายได้ เออ แล้วก็มีเรื่องของ Cruise Control อ่า ถ้าเป็นตัว จี แอล ธรรมดาจะไม่มี ตัวท็อปจะมีนะ มีไว้ก่อน ใช้ไม่ใช้อีกเรื่องนึงนะ มีเอาไว้ก่อน ผมซื้อสีเทามานะครับ ถูกใจมาก ก็ หลังจากนี้จะไม่มี ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ แล้ว จะมีแค่ MT-03 เท่านั้นอย่างเดียว เนี่ยพอออกจากมหาลัยมาได้แล้วก็ติดในซอยอีกนะครับ กว่าจะถึงบางนาตราดนี่เป็นชาติอยู่นะ <laughs> แต่ถ้าเกิดเราเหนื่อยๆจากการทำงานมาเนี่ย เราก็จะแบบ เนอะอาจจะมีความเหนื่อยล้ากว่าจะถึงบ้าน แต่มอเตอร์ไซค์มันก็จะถึงอย่างรวดเร็ว อะไรเอ่ย อ๋อ ทำถนนนั้นงั้นเหรอ โอเค พอจะเก็ตอยู่ อื้อหือ มีหินก้อนเบ้อเริ่มอยู่กลางถนน โอ้ ฝั่งนู้นเขาลาดน้ำด้วยว่ะ ดีนะว่าตอนขามาเราไม่เจอแบบนั้น ไม่งั้นรถเละเลยอะ ผมนี่ไม่ได้เลย ถ้าเกิดรถสกปรกนี่คือจะเครียดมากนะครับ <laughs> แบบจะต้องล้างภายในวันพรุ่งนี้ให้ได้ขอเลยขอให้ข้างหน้าไม่ไม่ราดน้ำได้ไหมอ่ะ <laughs> ถ้าราดน้ำนี่คือ ผมยอมดมฝุ่นดีกว่านะพูดจริง ถ้าให้รถเลอะนี่มันยอมไม่ได้วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ เล่าสู่กันฟังนิดหน่อยว่าชีวิตอัปเดตอะไรมาบ้าง เดี๋ยวขากลับเนี่ยน่าจะผ่านรันเวย์สนามบินนะครับ ก็เดี๋ยวมีคลิปชมให้ชมนิดหน่อย สนามบินอาจจะไม่ซิ่งมาก อาจจะขับแบบปกติ ซึ่งมีความเร็วนิดหน่อย เพราะว่าผมรู้สึกเหนื่อยล้ากับการทำงานมาแล้ว ไม่อยากจะซิ่งเยอะ ก็ขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับฮ่าฮ่าทางที่คุ้นเคยโค้งมากไม่ได้นะ ยางไม่ค่อยดี <laughs> ตั้งแต่ซื้อรถมายังไม่เคยเปลี่ยนยางเลย มันเริ่ม มันเริ่มถลายถลายแล้วนะ นี่ก็วิ่งมาประมาณ สองหมื่นสี่พัน โลแล้ว ยังไม่เคยเปลี่ยนยางเลย <laughs> สภาพก็ไม่ค่อยดีแล้ว